ใครเคยกินบ้างผัดกะเพราของแท้จ้า แท้ๆเลย ไปดูกันเลยว่าทำยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เอาข้าวลงไปผัดในผัดกะเพราค่ะ ข้าวผัดกระเพราของแท้ แท้ที่จริงแล้วก็เป็นการเอาข้าวที่แช่ตู้เย็นนั่นแหละค่ะทุกคน เอามาอุ่นโดยผัดลงไปในกะเพรานะคะ ไม่อุ่นในไมโครเวฟหรือว่าอุ่นในหม้อหุงข้าวค่ะ เอามาผัดแบบนี้ก็กลายเป็นข้าวผัดกะเพราได้ค่ะ นี่เลยจ้า กุ้งตัวเป้งๆ เน้นๆเลยจ้า ใส่ลงไปทั้งหมด 3 ตัวนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยตักใส่หนึ่งจานนะจ๊ะ กินคนเดียว จริงๆว่าจะไม่ผัดเยอะขนาดนี้นะคะ จนเหลือค่ะทุกคน ผัดแค่นี้ก็ทานไม่หมดค่ะ เพราะว่าทานคนเดียวนะคะ กุ้งเน้นๆไปเลย ส่วนที่เหลือเราก็อาจจะเก็บไว้ทานเป็นวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ใครหิวข้าวบ้าง นี่เลยค่ะ ผัดกะเพราของแท้ มาทานด้วยกันค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะคะ เต็มปากเต็มคำค่ะ ปลาหมึกก็ชิ้นเป้งๆนะคะ วันนี้เราทำข้าวผัดกระเพราของแท้แน่นอน ไปกินกันเลยทุกคน ใครอยากเลียนแบบไม่ติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะ ทำทานได้เลยจ้า แบบนี้เราว่าอร่อยดีนะคะ รสชาติเข้มข้น